ไปกันต่อที่เรื่องของการช่วยเหลือสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ สมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามค่ะมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ในงานประเพณีทิ้งกระจาดบรรเทาความเดือดร้อนในสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองให้กับพี่น้องประชาชนชาวมหาสารคาม ที่ศาลารัตนโกสินทร์สองร้อยปีสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานพิธีมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ในงานประเพณีทิ้งกระจาดซิโกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับพี่น้องประชาชนชาวมหาสารคามที่สมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามร่วมกับประธานเถานั่งคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมชาวจังหวัดตลอดจนองค์กรภาคเอกชนจัดขึ้นโดยมีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามมาเข้าแถวรอรับสิ่งของบรรเทาทุกข์จำนวนกว่า หนึ่งพัน คน
นายอรุณเต็มภัทราโชค นายกสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่า การจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดหรืองานชิโก ขออภัยครับซิโกนะครับ ถือได้ว่าเป็นงานประเพณีที่สมาคมชาวจังหวัดมหาสารคาม ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งในปีนี้ทางสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดพิธีเซ่นไหว้ ทีทีตี่แปป้อ ปึงเถ่ากงม่า หลักเมืองกง ชัยสิงเอี้ยะ ตี้จูเอี้ยะ ไหว้เทพไต่สื่อเอี้ยะ ให้ห่อเตี่ย ให้ห่อเฮียตี ผีไร้ญาติและสัมภเวสีนะครับ โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าวนอกจากจะเป็นการสืบสานประเพณีของชาวเชื้อสายจีนแล้ว ยังเป็นการที่จะสร้างกิจกรรมการกุศลต่อพี่น้องประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนในสภาวะเศรษฐกิจฝืดเคืองเช่นปัจจุบัน จึงได้ดำเนินการร่วมสมทบทุนภายในคณะกรรมการสมาชิกสมาคมชาวจังหวัดมหาสารคาม และผู้ที่มีจิตศรัทธาเพื่อร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จนสามารถจัดเตรียมสิ่งของบรรเทาทุกข์เพื่อมอบแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม และผู้พิการจำนวนกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชุด โดยในตอนกลางวันนะครับได้มอบถุงยังชีพให้กับชุมชนโพสีจำนวน สี่ร้อย ชุด และที่ศาลาสมาคมจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย ชุด ในแต่ละชุดประกอบด้วยข้าวสาร ห้า กิโลกรัม น้ำมันพืช หนึ่ง ขวด น้ำปลา หนึ่ง ขวด ปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยารักษาโรค เป็นงบประมาณกว่า หกแสน บาท นับได้ว่าเป็นการเสริมสร้างกำลังใจ และบรรเทาความเดือดร้อนในสภาวะปัจจุบันให้กับพี่น้องประชาชนได้อีกทางหนึ่งด้วย
อืมก็ถือว่าเป็นการเข้าไปเยียวยาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับ
ทั้งที่จังหวัดหนองคายแล้วก็มหาสารคามด้วยนะคะหลังจากที่น้ำเริ่มลดแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะ
ครับ